น้ำคายตูและแม่น้ำสายอื่นๆ ปริมาณน้ำที่เก็บค่อนข้างจะคงที่ ทะเลสาบแห่งนี้ใช้สำหรับการชลประทานและการพักผ่อนหย่อนใจ นอกเหนือจากนี้ยังเป็นแหล่งประมงแห่งหนึ่งของเขตซินเกียงด้วย ในทะเลสาบจะมีปลาหัวโต ปลาแดง ปลาจี้หยี ปลาปากก้นแหลม ปลายาโล และปลาเจียหยี ที่นำมาจากแม่น้ำแยงซีเกียงมาเพาะพันธุ์ที่นี่ ในช่วง สองสาม ปีมานี้ยังสามารถพบกุ้ง ปูและหอยชนิดต่างๆ มาเพาะพันธุ์ในทะเลแห่งนี้ด้วย ใกล้ๆทะเลสาบบึงบอสเตนจะมีต้นอ้อที่อยู่หนาแน่นมาก ลำต้นใหญ่ ต้นอ้อเหล่านี้ถูกนำไปใช้ในการก่อสร้างบ้าน และเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการทำกระดาษ ทะเลสาบบอสเตนจึงมีเสน่ห์ไม่ซ้ำแบบที่อื่น จัตุรัสเทียนอันเหมิน ประเทศต่างๆในโลกล้วนมีสถาปัตยกรรมที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศ จัตุรัสเทียนอันเหมินที่อยู่ตรงใจกลางนครปักกิ่ง ก็คือสถาปัตยกรรมที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีน จัตุรัสเทียนอันเหมินเป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถบรรจุคนได้ถึงหนึ่งล้านคน จัตุรัสแห่งนี้ล้วนเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และการเมืองของประชาชาติจีน หอเทียนอันเหมินซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของจัตุรัส เป็นสิ่งปลูกสร้างที่ลือชื่อที่สุดของจัตุรัสแห่งนี้ เคยเป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพระราชพิธีสำคัญของฮ่องเต้ในราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง พิธีการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนกระทำกันณที่แห่งนี้ ธงชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนปลิวไสวบนยอดเสาในจัตุรัสแห่งนี้เป็นครั้งแรก บริเวณใจกลางของจัตุรัสเป็นสถานที่ตั้งของอนุสาวรีย์วีรชน อนุสรณ์สถานที่ก่อสร้างขึ้น ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศจีน ด้านหน้าของอนุสาวรีย์จารึกด้วยตัวอักษรจีนอันเป็นลายมือของเหมาเจ๋อตงว่า วีรชนของประชาชนเป็นอมตะ ส่วนทางด้านหลังเป็นบทสดุดีวีรกรรม มหาศาลาประชาคม ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจัตุรัส ภายในเป็นหอประชุม ห้องเลี้ยงรับรอง ณ หอประชุมแห่งนี้ เป็นหอประชุมขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ สามารถที่จะรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้ถึง หนึ่งหมื่น คน จึงได้ชื่อว่า หอประชุมหมื่นคน การประชุมสำคัญในระดับชาติของจีนจัดขึ้นที่นี่ และนี่เป็นห้องสำหรับจัดงานเลี้ยงรับรองของรัฐบาลจีน สามารถที่จะจัดเลี้ยงอาหารแขกบ้านแขกเมืองได้ พร้อมกันถึง ห้าพัน คนเลยทีเดียว ทางทิศตะวันออกของจัตุรัส เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑสถานทางประวัติศาสตร์ของประเทศจีน รวมทั้งยังเป็นที่จัดโบราณวัตถุของประวัติศาสตร์อีกด้วย การเข้าชมนิทรรศการทางประวัติศาสตร์ณที่แห่งนี้ซึ่งเป็นระยะทาง หก กิโลเมตร เท่ากับเป็นการเดินย้อนเวลากลับไปสู่อดีตของประเทศจีนถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนปี ถนนฉางอานที่ตัดผ่านจัตุรัสเทียนอันเหมินเป็นถนนที่กว้างที่สุดของประเทศจีน เมื่อถึงวันชาติของจีน จัตุรัสเทียนอันเหมินจะคลาคร่ำไปด้วยฝูงชนและดอกไม้ ตกตอนค่ำเทียนอันเหมินจะสว่างไสวไปด้วยโคมไฟและแสงไฟหลากสีเจิดจ้าไปทั่วนครปักกิ่ง จัตุรัสเทียนอันเหมินนี้ไม่เพียงเป็นแค่สัญลักษณ์ของประเทศจีนเท่านั้น หากเป็นปูชนียสถานในดวงใจของประชาชนชาวจีน มีคำกล่าวที่ว่าหากไปถึงประเทศจีนแล้วไม่ได้ไปเทียนอันเหมินก็นับไม่ได้ว่าเคยเดินทางไปประเทศจีน จิงเตอร์เจิ้นนครแห่งเครื่องกระเบื้อง นอกเหนือจากจัตุรัสเทียนอันเหมินใจกลางนครปักกิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีนแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งที่เปรียบเสมือนตัวแทนของประเทศจีน นั่นก็คือเครื่องกระเบื้องเคลือบของเมืองจิงเตอร์เจิ้น คำว่าจีนกับคำว่าเครื่องกระเบื้องในภาษาอังกฤษใช้คำเรียกเดียวกันคือไชน่าเพียงแค่นี้ก็พอจะบอกได้แล้วว่าเครื่องกระเบื้องเคลือบของจีนนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังเพียงใด จีนสามารถคิดค้นกรรมวิธีการผลิตเครื่องกระเบื้องได้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช แปดร้อย หลังจากนั้นประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อย เทคโนโลยีการทำเครื่องกระเบื้องได้ถูกถ่ายทอดไปสู่โลกภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซีย อาหรับ ตุรกี อียิปต์ และอิตาลี ด้วยเหตุนี้เครื่องกระเบื้องเคลือบของจีนจึงเป็นที่รู้จักกันดีของผู้คนทั่วโลก ครั้งใดที่นึกถึงเครื่องกระเบื้องคนทั้งหลายจะคิดโยงไปยังเมืองจิงเตอร์เจิ้น ในมณฑลเจียงซีหรือกังสายของจีนทันที ความงดงามของเครื่องกระเบื้องแห่งเมืองจิงเตอร์เจิ้นนั้นได้รับการเปรียบเปรยว่าเหมือนหยกสีขาวบางเหมือนกระดาษใสราวกระจกและเสียงดังเหมือนฉิ่ง เครื่องกระเบื้องบางของที่นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงมานานของเมืองจิงเตอร์เจิ้น เครื่องกระเบื้องประติมากรรมเป็นฝีมือชั้นเยี่ยมของนครแห่งนี้ ส่วนภาพจิตรกรรมบนฝาผนังกระเบื้องจิงเตอร์เจิ้น เป็นศิลปกรรมยอดเยี่ยมที่มีชื่อเสียงกึกก้องไปทั่วทั้งโลก เมืองจิงเตอร์เจิ้นนั้นมีประวัติศาสตร์การผลิตเครื่องกระเบื้องมาเป็นเวลายาวนานกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถาง นอกเหนือจากเครื่องกระเบื้องของเมืองนี้จะได้รับการขนานนามว่าสวยงามราวหยกเทียมแล้ว ในสมัยราชวงศ์ซ่ง เตาเผากระเบื้องจิงเตอร์ของเมืองนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังเคียงคู่กันด้วย ถัดมาในราชวงศ์หมิง ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เมืองจิงเตอร์เจิ้นก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางในการผลิตเครื่องกระเบื้องของจีนมาโดยตลอด เครื่องกระเบื้องของเมืองจิงเตอร์เจิ้นนั้นได้รับรางวัลจากการชนะเลิศการประกวดไม่ว่าในประเทศหรือในงานมหกรรมเครื่องกระเบื้องนานาชาติ ปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์เครื่องกระเบื้องของเมืองนี้ได้ส่งออกไปจำหน่ายมากกว่าร้อยประเทศทั่วโลก ในวันนี้เมืองจิงเตอร์เจิ้นได้กลายเป็นเมืองอุตสาหกรรมในการผลิตเครื่องกระเบื้องไปแล้ว มีโรงงานมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โรง คนงานของที่นี่มีถึงหนึ่งในสี่ส่วนของคนงานในกิจการผลิตเครื่องกระเบื้องทั่วประเทศ ด้วยเหตุนี้ จึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่หากจะกล่าวว่า เมืองจิงเตอร์เจิ้นเป็นนครแห่งเครื่องกระเบื้องของจีน หากจะว่าเครื่องกระเบื้องของจิงเตอร์เจิ้นไม่ได้เป็นเพียงภาชนะชิ้นหนึ่ง แต่ยังให้ความงามทางสุนทรียภาพแก่ผู้ที่ได้พบเห็น ผ้าบาติกของกุ้ยโจวก็มีความหมายไม่ต่างกัน ผ้าบาติกแห่งเมืองกุ้ยโจว เมืองกุ้ยโจวได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งผ้าบาติกมาเป็นเวลานาน ศิลปะการย้อมผ้าโดยการเขียนลายด้วยขี้ผึ้งของกุ้ยโจวนั้นเป็นหนึ่งในประเทศจีน วิธีการย้อมผ้าของที่นี่เริ่มต้นโดยใช้ขี้ผึ้งเขียนลายไว้บนผ้าซะก่อน และต่อจากนั้นจึงนำไปแช่ไว้ในอ่างย้อมผ้า ขี้ผึ้งที่เขียนลายไว้ก่อนหน้านั้นจะเกิดรอยปริได้ง่าย สีย้อมผ้าจะแทรกซึมเข้าไปข้างในก่อให้เกิดลวดลายที่สวยงาม จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายเอาขี้ผึ้งออกแล้วล้างน้ำให้สะอาด วิธีการง่ายๆแต่ชาญฉลาดเช่นนี้ก็จะได้ลวดลายที่เครื่องจักรและฝีมือมนุษย์ไม่อาจจะสามารถทำได้ทัดเทียม ผ้าบาติกของเมืองกุ้ยโจวโดดเด่นที่การออกแบบลวดลายซึ่งมีทั้งลวดลายดอกไม้ป่านกที่กำลังบินและปลาที่แหวกว่ายอีกทั้งยังมีลวดลายต่างๆที่แสดงถึงความเป็นสิริมงคลเช่นมังกรหงส์และนกยูงเป็นต้น ผู้ผลิตแต่ละรายต่างมีลีลาของตัวเอง ผ้าย้อมลายขี้ผึ้งของชนชาติปู้อีอำเภอเจิ้นหนิงมักเขียนลวดลายที่แขนเสื้อคอเสื้อและบนกระโปรง ส่วนชนชาติม้งในอำเภออานซุ่นและอำเภอผู่อานจะเขียนลวดลายที่ละเอียดประณีตบนเสื้อผ้า ผ้าปูที่นอนและผ้าม่าน การย้อมผ้าโดยวิธีเขียนลายด้วยขี้ผึ้งของเมืองกุ้ยโจวนั้น มีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อย ต่อมากรรมวิธีเหล่านี้ได้แพร่หลายเข้าไปยังที่ราบส่วนกลางของประเทศจีน ในปัจจุบันนี้ การย้อมผ้าโดยวิธีการเขียนลายด้วยขี้ผึ้งของกุ้ยโจว ได้พัฒนาจนสามารถย้อมลายได้หลายสีบนผ้าผืนเดียว ส่วนเนื้อผ้าที่นำมาย้อมลายนั้นนอกจากผ้าดิบที่ใช้กันมาตั้งแต่ดั้งเดิมก็ยังมีผ้าป่าน ผ้าไหมและผ้าใยสังเคราะห์และผ้าฝ้ายเป็นต้น ในปัจจุบันนี้ผ้าบาติกของเมืองกุ้ยโจวได้ส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศในรูปของเสื้อผ้าของชำร่วยสำหรับนักท่องเที่ยวและของใช้ประจำวัน ระฆังสำริดขนาดยักษ์ หากเราเดินทางไปยังนครปักกิ่ง แล้วถามถึงวัดเจ้เซิงซื่อ อาจจะไม่ได้รับคำตอบที่ชัดแจ้งว่าอยู่ที่ไหน แต่ถ้าเราถามถึงวัดระฆังยักษ์แล้วแล้วก็ ชาวปักกิ่งจะตอบได้ทันที ซึ่งความจริงแล้ว วัดเจ้เซิงซื่อก็คือ วัดระฆังยักษ์นั่นเอง ระฆังสำริดที่แขวนอยู่ในวัดเจ้เซิงซื่อนั้น หล่อขึ้นในรัชกาลยงเล่อสมัยราชวงศ์หมิงเมื่อห้าร้อยกว่าปีก่อน จึงมีชื่อว่าระฆังยักษ์ยงเล่อ ระฆังนี้มีความสูง หกจุดเจ็ดห้า เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดสาม เมตร หนักถึง สี่สิบหกจุดห้า ตัน เป็นระฆังสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งด้านนอกและด้านในของระฆังใบนี้ จารึกพระสูตรพุทธศาสนาด้วยตัวอักษรจีนและอักษรสันสกฤตเต็มไปหมด รวมเป็นจำนวน สองแสนสามหมื่น กว่าคำ นับเป็นระฆังที่จารึกตัวหนังสือไว้มากที่สุดในโลกด้วยอีกอย่างหนึ่ง ระฆังยักษ์ยงเล่อ หล่อด้วยโลหะผสมที่มีทองแดงเป็นส่วนสำคัญ การหล่อระฆังใช้วิธีการขุดเป็นรูประฆังไว้ใต้พื้นดินเป็นแบบพิมพ์ แล้วเทโลหะเหลวลงไปรวดเดียวให้เต็มแบบพิมพ์ ออกมาเป็นระฆังที่มีความเรียบเกลี้ยงเกลา พระสูตรบนระฆังก็หล่อได้ชัดเจน แสดงให้เห็นถึงศิลปะการหล่อระฆัง และศิลปะการหล่อหนังสือของจีนที่ยอดเยี่ยมมาก นอกเหนือจากนี้ โครงสร้างทางกลศาสตร์ของระฆังใบนี้ก็ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ ระฆังใหญ่ขนาดนี้แขวนไว้บนขื่อโดยอาศัยคานสำริดเพียงอันเดียวเท่านั้น คานที่มีความยาวเพียงหนึ่งเมตรกว้าง หกจุดห้า เซนติเมตร สามารถที่จะรับน้ำหนักระฆังยักษ์ถึง สี่สิบ กว่าตันได้โดยปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมา นับเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์มาก ระฆังยักษ์โยงเลอให้เสียงดังกังวานฟังไพเราะและที่สำคัญแม้แต่อยู่ไกลถึง สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรก็ยังได้ยิน แสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีในการผสมโลหะและความสามารถในวิชาที่ว่าด้วยเสียงของคนในสมัยโบราณ กิจกรรมโยนเหรียญเงินเข้ารูที่เห็นอยู่นี้เป็นประเพณีของคนที่มาวัดแห่งนี้เล่ากันว่า ผู้ใดสามารถโยนเหรียญเข้าไปในรูบนระฆังนี้ได้ผู้นั้นก็จะโชคดี ในวัดระฆังยักษ์แห่งนี้ยังจัดแสดงระฆังในยุคต่างๆในประวัติศาสตร์จีนเป็นจำนวนหลายร้อยใบ มีระฆังดินเผาเก่าแก่ที่สุดเท่าที่มีอยู่ในปัจจุบันของจีน ยังมีเหนาระฆังที่ตั้งหงายขึ้นระฆังชุดระฆังเกลียวระฆังพระที่นั่งระฆังพุทธระฆังเต๋าระฆังพราหมณ์ และนอกจากนี้ก็ยังมีระฆังที่ทำด้วยเหล็กใหญ่ที่สุดในปัจจุบันหล่อขึ้นในรัชกาลหยงเล่อน้ำหนัก ยี่สิบสี่ ตันจัดแสดงอยู่ด้วย เจียกูเหวิน อักษรรุ่นแรกสุดของจีน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง หวางหยีหยง นักโบราณคดีได้พบเครื่องหมายลายเส้นเป็นจำนวนมากจารึกไว้บนกระดูกมังกร ต่อมาก็ได้มีการพิสูจน์พบว่าลายเส้นบนกระดูกมังกรนั้นแท้จริงแล้วก็คืออักษรในยุคแรกเริ่มของจีนที่เรียกว่าเจียกูเหวินนั่นเอง กระดูกมังกรที่ขุดพบที่อำเภออานหยางเป็นกระดองเต่าและกระดูกสะบักของวัวโดยเครื่องหมายลายเส้นที่จารึกนั้นเป็นคำพยากรณ์ของราชสำนักอินซางของจีนเมื่อ สามพัน ปีก่อนหน้า คนในสมัยนั้นก็ไม่แตกต่างไปจากชาวอียิปต์และบาบิโลนในสมัยโบราณ กระดองเต่าและกระดูกวัวเหล่านี้ก็คือสื่อกลางที่ใช้เชื่อมการติดต่อระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า ก่อนที่จะประกอบกิจกรรมใหญ่ๆของสังคมจะมีการเชิญบรรดาหมอผีมาเผากระดองเต่าหรือกระดูกสัตว์แล้วดูรอยแตกที่เกิดขึ้นว่ามีลักษณะอย่างไร จากนั้นก็จะให้การพยากรณ์ว่าผีหรือเทพเจ้ามีความเห็นว่าควรหรือไม่ควร ตัวอักษรที่ปรากฏบนกระดูกสัตว์เหล่านี้ เป็นอักษรเผ่าฮั่นของจีน ซึ่งดัดแปลงมาจากรูปภาพอันเป็นขั้นตอนเริ่มแรกของวิวัฒนาการทางภาษาของมนุษยชาติเฉกเช่นเดียวกับอักษรย่ากระดาษของอียิปต์และอักษรตราประทับของอินเดียในสมัยโบราณ อักษรที่จารึกบนกระดองเต่าและกระดูกสัตว์ที่ว่านี้ได้บันทึกกิจกรรมของราชสำนักและสภาพชีวิตสังคมในเวลานั้นไว้เป็นรูปธรรม ในแง่ของวิธีการสร้างตัวอักษรนั้น อักษรจีนที่จารึกบนกระดองเต่าและกระดูกสัตว์นี้ ดัดแปลงมาจากรูปภาพ จะบ่งบอกเรื่องราวและสื่อความหมาย เช่นคำว่าเถียนที่แปลว่านา จะเป็นเส้นขวางและเส้นตรงในกรอบสี่เหลี่ยม แสดงว่าเป็นคันนา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงระบบที่ดินที่ใช้กันในเวลานั้น โดยให้พวกไพร่ทำนาแปลงที่อยู่รอบๆเพื่อเลี้ยงครอบครัว และทำนาแปลงที่อยู่ตรงกลางเพื่อรับใช้เจ้านาย คำว่าจ้งที่แปลว่าหมู่ชน จะปรากฏบนกระดองเต่าในลักษณะเช่นนี้คือ มีหลายคนทำนาใต้แสงอาทิตย์ คือหมู่ชนหรือจ้ง ส่วนคำว่าฉิวที่แปลว่าคนที่ถูกจองจำ ในจารึกบนกระดองเต่าและกระดูกสัตว์จะเป็นรูปนี้ แสดงว่าเป็นคนที่ถูกสวมด้วยเครื่องพันธนาการทั้งสองมือ และถูกขังไว้ในห้องใต้ดิน ในช่วงเวลาร้อยปีเศษมานี้ มีการขุดพบกระดองเต่าและกระดูกสัตว์ที่มีการจารึกคำเสี่ยงทายหรือคำพยากรณ์ทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่น ชิ้น จารึกด้วยตัวอักษรฮั่นที่ต่างกันถึง สี่พันห้าร้อย ตัว อักษรฮั่นเหล่านี้ และอักษรบาบิโลน และอักษรอียิปต์ในสมัยโบราณ ล้วนเป็นอักษรเก่าแก่ที่สุดทั้งสามประเภทของโลก ใช้หลุนกับการค้นพบวิธีทำกระดาษ กระดาษเป็นเครื่องเขียนสำคัญชนิดหนึ่งในโลกปัจจุบัน แต่เมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อน บนโลกใบนี้ยังไม่มีกระดาษ คนทั้งหลายจึงเขียนหนังสือหรือวาดภาพลงบนแผ่นผ้า แผ่นโลหะและแผ่นไม้ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีราคาที่แพงลิ่วและหายากแล้ว แต่ยังมีน้ำหนักมากและใช้งานไม่สะดวกอีกด้วย ในปีพุทธศักราช หกร้อยสี่สิบแปด ซึ่งตรงกับราชวงศ์ฮั่นตะวันออกของจีน ใช้หลุน คนอำเภอหลายหยาง มณฑลหูหนาน ได้อาศัยประสบการณ์จากคนรุ่นก่อน ทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุดได้นำเอาเปลือกไม้ ใยปอ เศษผ้า และอวนขาดขาด มาตำให้แหลกเป็นเยื่อ แล้ววางบนแผ่นผ้า สะเด็ดน้ำออกให้หมดจนเป็นผลสำเร็จ ได้กระดาษที่ทำด้วยใยพืช นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โลกเราจึงได้มีกระดาษที่ทำจากวัตถุดิบที่หาได้ง่ายและมีราคาถูก เทคโนโลยีในการทำกระดาษที่กล่าวมานี้ ผ่านการพัฒนาจนประณีตขึ้น ทุกวันนี้กระดาษได้เข้ามาแทนที่แผ่นไม้และแผ่นผ้ามาเป็นเวลาช้านาน และได้กลายเป็นวัสดุที่ใช้เขียนหนังสือของผู้คนทั่วโลก กรรมวิธีการทำกระดาษของจีนได้เผยแพร่เข้าไปยังประเทศเกาหลี เวียดนาม และเข้าไปสู่ประเทศญี่ปุ่น อินเดีย จากนั้นก็ถ่ายเทไปยังยุโรปโดยผ่านทางตอนเหนือของแอฟริกา ปัจจุบัน กระดาษได้รับการพัฒนาจนมีมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ชนิด ทำหน้าที่บันทึกและเผยแพร่อารยธรรมของมนุษยชาติ จากการค้นพบทางโบราณคดีเมื่อเร็วๆนี้ปรากฏความจริงที่ว่าการประดิษฐ์กระดาษในประเทศจีนมีประวัติความเป็นมานานกว่า สองพัน ปี แล้วใครที่จะเป็นผู้ประดิษฐ์กระดาษเป็นคนแรกคำถามนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ แต่บันทึกทางประวัติศาสตร์ของจีนยังคงบันทึกเอาไว้ว่า ไช้หลุนเป็นผู้ประดิษฐ์กระดาษเป็นคนแรก โรงงานผลิตกระดาษเจียมูซือ ประเทศจีนต้นกำเนิดในการประดิษฐ์กระดาษขึ้นมาเป็นแหล่งแรกของโลก โดยเมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อน ไช้หลุนได้ทดลองกรรมวิธีผลิตกระดาษจนสำเร็จ และตอนนี้เราจะไปดูโรงงานผลิตกระดาษแห่งใหญ่ที่สุดของจีน โรงงานแห่งนี้มีชื่อว่าโรงงานผลิตกระดาษเจียมูซือ ก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และเริ่มลงมือทำการผลิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เวลาผ่านพ้นไป สามสิบ ปีเศษ นอกเหนือจากจะเป็นแหล่งผลิตเยื่อกระดาษและกระดาษแล้ว ยังเป็นที่ผลิตกระแสไฟฟ้าอีกด้วย ในปัจจุบันนี้ โรงงานผลิตกระดาษเจียมูซือสามารถจะผลิตกระดาษได้ หนึ่งจุดเจ็ด แสนตันต่อปี